สวัสดีค่ะ เปิด top สิบ ศิลปินสุดปังที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในทวิตเตอร์ไทยปี สองพันยี่สิบ
Free Fire สุดยอดเกมเอาตัวรอดบนมือถือ เล่นง่าย ใครก็เป็นผู้รอดชีวิตได้ โหลดฟรีแล้ว Fire เลย
ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ นับถอยหลังสำหรับสิ้นปี สองพันยี่สิบ ซึ่งในช่วงนี้เองก็จะมีงานประกาศรางวัล รวมถึงสถิติต่างๆออกมาเผยกันอย่างต่อเนื่อง และในวันนี้ เก้า ธันวาคมนี้ค่ะ ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่ทาง Twitter แพลตฟอร์มสังคมออนไลน์ชื่อดังระดับโลก ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลอันดับยอดนิยมในหมวดต่างๆ รวมไปถึงวงการ K-pop ที่แฟนๆนำมาพูดถึงกันอย่างแพร่หลายบน Twitter ในปี สองพันยี่สิบ นี้ ซึ่งแอดก็ขอหยิบยกนำข้อมูลเฉพาะในประเทศไทยมาอัปเดต ให้เพื่อนๆฟังว่าวงและศิลปินคนไหนจะมีการพูดถึงมากที่สุดบน Twitter ไทยในปี สองพันยี่สิบ นี้ ไม่รอช้าจะมีใครบ้างมาดูกันเลย จากข้อมูล Twitter Thailand สถิติ top สิบ ศิลปิน K-pop ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในประเทศไทย เริ่มที่อันดับ สิบ ได้แก่ แจ็คสัน ก็อตเซเว่น อันดับ เก้า ที เอ็กซ์ ที อันดับ แปด เซเว่นทีน อันดับ เจ็ด เอ็น ซี ที อันดับ หก Treasure อันดับ ห้า BLACKPINK อันดับ สี่ แบมแบม ก็อตเซเว่น อันดับ สาม เอ็กโซ อันดับ สอง ก็อตเซเว่น อันดับ หนึ่ง บี ที เอส และนี่ค่ะก็เป็นอันดับ top สิบ ศิลปิน K-pop ที่แฟนๆพูดถึงมากที่สุดบนแพลตฟอร์ม Twitter ในประเทศไทย นอกจากนี้ค่ะ ยังมีข้อมูลเกี่ยวกับแฮชแท็กบุคคลในวงการบันเทิงไทยที่คนทวิตถึงมากที่สุด ผลปรากฏว่า แฮชแท็กแบมแบม ก็อตเซเว่น ได้อันดับที่สาม แฮชแท็กลิซ่าได้อันดับที่สอง และสุดท้ายอันดับที่หนึ่งคือ แฮชแท็กเป็ดผลิตโชค แอดก็ขอแสดงความยินดีกับศิลปินทุกๆคนด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Free Fire สุดยอดเกมเอาตัวรอดบนมือถือ เล่นง่าย ใครก็เป็นผู้รอดชีวิตได้ โหลดฟรีแล้ว Fire เลย